กัมพูชาเผยมีรายได้จากภาษีกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาแถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติกัมพูชาหรือ ที วี เค ว่ารัฐบาลกัมพูชามีรายได้จากภาษีและศุลกากร ห้าจุดศูนย์เจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดหกแปด แสนล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างเข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างถนนระดับชาติในจังหวัดเกาะกงทางตะวันตกเฉียงใต้ โดยฮุนเซนระบุว่ากรมภาษีอากรมีรายได้ สองจุดเจ็ดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เก้าจุดสองหก หมื่นล้านบาทในปีที่แล้ว สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ ยี่สิบสี่ ขณะกรมศุลกากรและสรรพสามิตมีรายได้ สองจุดสองเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดจุดหกสาม หมื่นล้านบาท ต่ำกว่าเป้าหมายร้อยละสาม ทั้งนี้เศรษฐกิจกัมพูชากำลังหวนกลับสู่ภาวะปกติ รายได้จากภาษีเมื่อช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดอยู่ในเกณฑ์ดีฮุนเซนกล่าว ซึ่งเขาคาดว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเติบโตได้ราวร้อยละสามในปีก่อน การเติบโตทางเศรษฐกิจในกัมพูชาส่วนใหญ่มีปัจจัยจากการเกษตร การส่งออกเสื้อผ้า อสังหาริมทรัพย์ การก่อสร้าง รวมถึงการท่องเที่ยว ฮุนเซนระบุว่าขณะนี้ทุกภาคส่วนของกัมพูชากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ยกเว้นเพียงภาคการท่องเที่ยวเท่านั้น ขณะการป้องกันการกลับมาระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ถือเป็นสิ่งจำเป็นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ทั้งนี้แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ สาม มกราคมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขกัมพูชา รายงานการตรวจพบเชื้อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ยืนยันผลสะสม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าร้อยสิบหก ราย ผู้เสียชีวิต สามพันสิบสี่ ราย และผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราย